สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะทางสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ได้โชว์นวัตกรรมทางการแพทย์ และความคืบหน้าการก่อสร้างโรงพยาบาล พระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร ที่คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2566 ค่ะ ดร.สุชัชวี สุวรรณสวัสดิ์ประธานมูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร ในพระสังฆราชูปถัมภ์และอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ได้กล่าวว่าสจล.ได้ผลักดันการศึกษาวิจัยและแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ทางวิชาการ กลุ่ม นวัตกรรมทางการแพทย์ ผ่านการสนับสนุนการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ในหลากหลายมิติ ทั้งในการตรวจคัดกรองโควิดเชิงรุก การรักษา ตลอดจนการติดตามอาการผู้ป่วย โดยมุ่งเน้นการอำนวยความสะดวกในการทำงาน และการป้องกันเชื้อของทีมแพทย์ โดยที่ผ่านมานักวิจัยสจล.ได้พัฒนานวัตกรรมหลากหลายรูปแบบ ส่งต่อถึงโรงพยาบาล และหน่วยงานสาธารณสุขเป็นจำนวนมาก ภายใต้ศูนย์รวมนวัตกรรม KMITL Go Fight COVID-19 โดยล่าสุดสจล.ได้รับการจัดอันดับเป็นมหาวิทยาลัยวิจัยอันดับหนึ่งในประเทศไทย จากมหาวิทยาลัยทั่วเอเชียโดยเอเชียแปซิฟิก จากจุดแข็งของสจล.ที่สามารถคิดค้นและพัฒนานวัตกรรมทางการแพทย์ ตลอดจนหลักสูตรแพทย์นวัตกร ที่พร้อมปั้นบัณฑิตให้มีความเชี่ยวชาญ ทั้งด้านการรักษาและความสามารถในการพัฒนานวัตกรรมทางการแพทย์ได้ในอนาคต จึงนำไปสู่การวางรากฐานด้านสุขภาพ และสาธารณสุขที่ยั่งยืนของคนไทย ผ่านการจัดสร้างโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าขุนทหาร โรงพยาบาลศูนย์วิจัยนวัตกรรมทางการแพทย์ แบบครบวงจร ที่มุ่งลดการพึ่งพานวัตกรรมจากต่างประเทศ พร้อมเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงนวัตกรรมการรักษาของคนไทย ตลอดจนเป็นฐานการผลิตนวัตกรรมเพื่อการส่งออก ที่คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2566 ภายใต้วงเงินก่อสร้าง 1,000 ล้านบาท ซึ่งที่ผ่านมาสจล.ได้รับการสนับสนุนเงินบริจาคจากหน่วยงานต่างๆ รวมถึงภาคประชาชนเป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ตามสจล.โดยมูลนิธิโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารในพระสังฆราชูปถัมภ์ยังเผยโรดแมปสุขภาพคนไทยยั่งยืน สู่การพัฒนานวัตกรรมสุขภาพ Made in Thailand โชว์ตัวอย่างความสำเร็จ นวัตกรรม telehealth ที่น่าสนใจอาทิ AI ตรวจโควิดกลายพันธุ์ครั้งแรกของโลก ที่สามารถตรวจพบและระบุตำแหน่งโควิดกลายพันธุ์ที่น่ากังวลได้ถึง 8 สายพันธุ์ Cloud Design วัดสัญญาณชีพครั้งแรกของไทย ที่ช่วยให้แพทย์สามารถติดตามอาการผู้ป่วยที่โรงพยาบาลสนาม รวมไปถึงการพัฒนานวัตกรรมทางการแพทย์ที่เน้นความอำนวยสะดวก ป้องกันเชื้อทีมแพทย์ พร้อมส่งต่อโรงพยาบาลเป็นจำนวนมาก อาทิ รถตู้ตรวจโควิดเชิงรุก Swab Test Mobile พระจอมเกล้าลาดกระบัง ที่ล่าสุดขยายความร่วมมือกับภาคเอกชน ประชาชน เพิ่มฟังก์ชันการทำงานที่ช่วยแพทย์ พบผู้เสี่ยงติดเชื้อเร็วถึง 3 เท่า อย่างไรก็ตามจากแผนการจัดตั้งโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร ที่มุ่งลดการพึ่งพานวัตกรรมจากต่างประเทศ พร้อมเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงการรักษาของคนไทย คาดการก่อสร้างให้แล้วเสร็จในปี 2566